เจ้าเด็กคนนี้น่าสนใจมาก ใช่ มันสามารถฆ่าทุกคนที่อยู่ในช่วงเวลาของยุคสมัยได้ การฆ่าคนพวกนี้ได้ที่อยู่ในช่วงเวลาของยุคสมัยก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่ฉันอยากจะเห็นอะไรที่มันสนุกมากกว่านี้ นี่คือยาวิเศษกินมันเข้าไปซะ มันสามารถเพิ่มพลังให้กับเจ้าได้ในช่วงขณะหนึ่ง และเจ้าจะได้กลายเป็นผู้ที่จงรักภักดีที่สุดของเหล่าปีศาจ <laughs> ซูฮานแกจะต้องตายด้วยน้ำมือของฉัน โอ้โหอะไรเนี่ย พลังนี่มัน <laughs> ช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน ซูฮานต่อให้แกจะแข็งแกร่งมากก็เถอะ แต่ตอนนี้ แกมันก็แค่แมลงเท่านั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าฉัน อีย่าฉันจะบดขยี้แกให้ตายซะ ย่า ยาวิเศษและยาพิษที่ผสมรวมกันทำให้พลังของมันเพิ่มขึ้นได้ในช่วงขณะหนึ่ง ตอนนี้เจ้านั่นมีพลังเทียบเท่ากับช่วงเวลาของแดน แต่ว่าพลังของมันนั้นก็ไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว เอื้ออา
ตายไปซะ
ย่า พวกเราไปช่วยซูฮานกันเถอะ
ตอนนี้พลังของประธานเจียงช่างน่ากลัวจริงๆ พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันจัดการกับเขา
<laughs> จำนวนมากแล้วยังไง พวกแกทั้งหมดต้านพลังของฉันไม่ไหวหรอก <laughs> เจ้าพวกโง่เจ้าไม่รู้อะไร พลังของฉันในตอนนี้นะ สามารถฆ่าพวกแกได้ทั้งหมดไว้ ไม่จำเป็นต้องสู้กับเขา ตอนนี้พลังของเขาอยู่ในระดับที่น่ากลัว เพราะเขากินยาวิเศษเข้าไป เลยทำให้พลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยล่ะ ตอนนี้มันคงยากเกินไปที่จะฆ่าเขา แต่ว่าเขาก็มีข้อเสีย ความเร็วของเขาน่ะลดลง และเราก็แค่หลบการโจมตีของเขาสักครึ่งชั่วโมงก็พอแล้ว ย่า ครึ่งชั่วโมงผ่านไป
เจ้าพวกแมลงแกจะหนีฉันไปถึงเมื่อไหร่ฮะ
ก็ได้ ฉันไม่หนีแล้ว เข้ามาฆ่าฉันเลยสิ เวลาของคุณได้หมดลงแล้ว คุณเจียง คุณรู้ตัวไหมว่าตัวเองกำลังจะตาย และไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้
อีย่าปากดีนักนะแกไปตายซะ เออเออเอออะไรเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านปีศาจช่วยฉันด้วย เจ้าขยะ แกฆ่าพวกมันไม่ได้แม้แต่คนเดียว แต่กลับมาตายซะเอง แกไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ตายไปซะ เออเออไม่ ฉันยังไม่อยากตายอ้า